ค่ะพ่อจ่อยสวัสดีค่ะโอ้ย
ครับผม
อันเฮหูยินเสียงเว้ากันอันเฮ็ดอีหยังก่อกันค่ะ
โอ้ยเพิ่นโทรมาเรื่องเปิดภูมิเปิดหยังนี่ล่ะ
เปิดภูมิเปิดภูมินี่แบบใดค่ะพ่อ
<laughs> เปิดภูมินี่คันคนที่บ่เคยถือเลขถือเบอร์นี่ผู้ใดไปเปิดภูมิในงวดนี้สิถือเลข
เปิดเฮ็ดหยัง
สิถือเลขทันที
อืม บ่ค่ะ
เพราะว่าเจ้าที่เจ้าภูมินี่เขาบ่ฮู้จัก เขามีแต่ปกครองเฮาอยู่ซื่อๆแต่ว่าเขาบ่ฮู้จักว่าเฮาอยากได้หยัง
โอ้เป็นจังซั่น
เฮาบ่เปิดมันก็อยู่จั่งซั้นเขาบ่ฮู้จักว่าเฮาอยากได้หยัง
โอ้เจ้าพ่อบ่ถือจักเที่ยเนาะพ่อ
เปิดคำว่าเปิดภูมินี่ เปิดภูมินี่ก็มีธูปหอมดอกหนึ่งเทียน เล่มหนึ่งแล้วก็ดอกไม้คู่หนึ่งอันนี้เปิดยามกลางเว็น
ค่ะ
แล้วก็จุดธูปอยู่หิ้งพระ9ดอก
อื
แล้วก็
ม
ดอกไม้5คู่เทียน5คู่ ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมามาแต่วัดจุด36ดอก ปิ้นหน้าไปทางตะเวนออก
อืม
อันนี้สิสำเร็จเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง
สูตรบ่พ่อ
ในธูปในธูปเฮา36ดอก คือเฮาเว้าเรื่องกรรมเฮานี่ล่ะ กรรมใหม่กรรมเก่ากรรมแนวใดมันบังมันหยังอีหยังมันบังเฮานี่บ่ให้มีแนวบังจักอย่าง ให้มีแต่โชคแต่ลาภให้มีแต่เงินคำไหลเทมาเทมาอันใดดีๆซุ่มดีๆ เฮาบอกแม่นางธรณีบอก เทพบอกเทพบุตรเทวดาบอกเจ้าภูมิ อันนี้มันสิดีไปเบิดคันผู้ใดบ่เคยเปิดนี่แสดงว่า โชคบ่เข้าเข้าอยู่กับเขาบ่หลาย เขาบ่ถึงสุดๆคันเปิดพูนมันสิเข้าสุดๆมันสิถูกทุกงวด
อ
โอ้ถ้าเปิดภูมินี่จะถูกทุกงวดนะครับพ่อ
ืม
ทุกงวด
แต่ว่าคันผู้เฮ็ดบ่เป็นอยากให้พ่อไปเฮ็ดให้นี่ได้บ่ค่ะ
ได้ครับแต่ว่าค่านั่นมันก็599บาท
โอ
เฮ็ดเบิด้เฮียนซ่านเฮ็ดให้เบิด
เอาไปบ่
ให้เบิ่งเฮียนซ่านให้เบิด
จักมื้อนั้นเป็นหยังโอปอ
เบิ่งเฮียนซ่านพร้อม
อืม
อื
เปิด
ม
แบบไหนพ่อ
เปิดภูมิ
ครับ
เปิดภูมิเฮียนเฮานี่ล่ะ
อืม
เปิดภูมิเฮานี่เฮาต้องไปเอาเทียนหอมธูปหอมมาห่อใหญ่ เอาเตรียมมาไว้เลย
ค่ะ
เตรียมมาไว้ให้มันครบแล้วเฮาก็เฮ็ดดอกไม้ขาวเทียนขาว
ค่ะ
ครับ
โอ้เทียนต้องสีขาว
หามา สีขาว
คือ
ค่ะ
อันนี้คือพ่อทำปุ๊บพ่อถูกมา14งวดเลยมันพ่อ
14งวดเลยเปิดนี่เปิดตลอดนี่เห็นว่านี่เปิดใหม่ๆอยู่เห็นบ่น่ะ
ใช่ค่ะ
ไหน
ใช่พ่อ
นี่อยู่กันแท้ใกล้ๆนี่ไหมเห็นว่านี่นี่ช่วง
โอ้เห็นทูบแล้วครับผม
ใช่โอปอ
นู่นไงในหลุมนั่นน่ะ
นี่ใกล้ๆนี่
อืม
36ดอก
กลางแจ้ง
คันผู้บ่มีโชคจักเที่ยบ่เคยถือเคยหยังเที่ยนี่
เออนี่ละมองเขาอยากรู้นี่พ่อ
สุ ดแท้อยู่กับข้าวสารบัดนี้
ข้าวสารเฮ็ดจั่งใดพ่อ
ข้าวสารนี่เฮาไปชั่งน้ำหนักเฮาเลย
หือ
เฮาไปชั่งน้ำหนักเฮา
น้ำหนักตัวเฮาเนี่ย
น้ำหนักตัวเฮากัน50กิโลเฮาเอาข้าวสารมา51กิโล แล้วเฮาก็มาแพ็ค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 เป็นโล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 
ครับ
แล้วเฮาก็เบิ่งว่าวัดใด วัดใดที่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างนี่น่ะ
อืม
วัดใดที่คนไปเฮ็ดเพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างนี่น่ะ
ค่ะ
เฮาเอาข้าวตัวนั้นไปมอบให้เพิ่น
อืม
โอ
ข้าวตัวนั้นเพิ่นก็สินึ่งให้คนกินทุกมื้อทุกมื้อ
้
แล้วมันสิได้บุญได้กุศลหลายที่สุด
อืม
อันใดเฮา เว้าใส่ข้าวสาร
อ๋อ
คันคนบ่มีเพิ่นก็จะเอาให้คนไป
อืม
เอาไปคนไปเฮาก็ได้บุญข้าวสารเฮาจักเม็ด
อืม
ครับเอาตามน้ำหนักเรา
อืม
ตามน้ำหนัก
เกินได้บ่
ทีนี้
เกินนั่นแหละเกินก็เกินนั่นแหละคือ50เป็น51กิโล
เอา โอ้
60ก็61กิโล
อืม
อืม
ให้เกินไปโลนึง
อืมอืม
ของผมนี่แหละมันคักเนี่ย
โอ้บ่แม่น200โลแล้วบ่
ว่าท่านถึงเนาะประมาณ
คักเลยเจ้าเบิดเขาหลายสอบ
70ประมาณ 70
อืม อืม
60 70คนผู้ลางคนบ่เคยทานข้าวจักเที่ยบ่เคยทานข้าวสารจักเที่ย
อืมทานข้าวสารเว้าง่ายๆ
แม่นๆๆ อืมอืม
นี่แหละผมสิเฮ็ดอยู่ตลอด
อืม
ผมสิโทรตลอดผมคันมีข้าวหนึ่งแล้วผมก็สิมีข้าวสาร
อืม
สิคอย
ท่านข้าวนึ่งนี่บ่ได้ทอข้าวสารติ
สิเชื่อผมบ่
อืม
ผมนี่ผมไปเป็นลูกน้องเขาเจ้านี่
อืม
เขาเจ้าทายทำนายผมไว้นี่ว่า ผมตอนนั้นอายุ30ปีเขาเจ้าว่า50ปีขึ้นนั่งแท่น
อืม
ผมรอมารอมารอมาผมก็เสียครึ่งนึงบ่เสียครึ่งนึง
อืม
50ปีผมขึ้นมานั่งแท่นเลยนั่งแท่นนี่ผมสิบ่อึดเงินจักเที่ยเลย
อืม
อืม
คือซื่อๆก็มีคนเอามาให้
อืม
คือบอกเลขถูกเงี้ยครับพ่อ
นี่ละ บอกเลขถูกแล้วก็ไปเฮ็ดอันนั้นอันนี้
อืมบุญ
พ่อไปเฮ็ดอันนั้นเนี่ย นี่เนี่ย
อืม
ผู้ลางคนมาผูกแขนให้เด็กน้อยเนี่ยพ่อจังซี่
อืม
มันสิกวมของน้องเลยมันสิกวมกันเลย
ผูกแขน
อืม
อันที่เฮาไปหาเงินหาคำ
นี่ หมายถึงว่าเด็กน้อยให้บ่เซา
ผูกแขนกำเริบ
อืม
อ๋อพ่อ
เดี๋ยวนี้เป็นร้อยแปรร้อย
ที่พ่อไปทำให้
เป็นร้อยเด็กน้อยเกิด
อืม
ใหม่ๆ
อืมไม่ก็ออกไม่ปุ๊บผูกแขนให้เลย
ผูกให้ผู้แรกเลย
อืม
ผู้แรก
พ่อคือว่าผูกให้หมู่ลูกแน่สั่นค่ะ
แต่ว่ามัน
มีฝายอยู่ดิพ่อมีฝายอยู่บ่
ฝ่าย
เฮ้ย
มันสิพ่อบ่ซั่นล่ะ
เออ คันผูกนี่ก็ผูกเอาเสี่ยวเลยแล้วนี่
เอาได้ก็ได้เบิด
โอ้ไอพ่
เออ
รุ่นเดียวกัน
อไหวบ่
รุ่นเดียวกันเนี่ย
เดียวกันก็พ่อไหว
อย่าที่ให้เอิ้นพ่อเถอะเอิ้น
ผูกเอาเซี่ยวพ่อไหว
แม่นนี่ดอก
เออผูกเอาเสี่ยว
โอ้มี
โอ้ สิ
ครบเลยครับเนาะ
มิเออ
พ่อพอดีเลยเจ้
โอ้เพิ่นสิผูกแขน
ครับ เอาใครอยากมาผูกแขนกับ
เอาเลิกเอาไส้ให้เด้อ
เออ
พ่อก็สามารถ
พี่น้องบาดนี้
ครับ
ติดต่อพ่อได้เนาะ
ไปอยากมาผูกแขน
ครับ
เอา
ก็มาเด้อ
เอาเสี่ยวก่อนเถอะจะสิผูกโอ้
เอาให้ลูกก่อน
เอา
ผู
พ่อ
ใส่หัวแล้ว
กพูดหลายๆเนี่ยก่อน
อืม
เอา
ติผูกเอาเสี่ยวก่อน
แบนมือออกแบนออก
อะ
โอ
แบนมืออ้อกให้ได้แก้วมณีโชคโลกให้อย่ามาพานเด้อ
เอาท่องเองอีก
เอาให้พ่อให้พ่อตัวพ่อ
อืม
ยานบ่ได้พ่อ
<laughs> บ่ได้พรเอา
อันนี้เพื่อนผูกเอาเซียว
ผูกเอาเสี่ยว เพราะว่าอายุใกล้เคียงกัน
รุ่นเดียวกัน
อายุเท่ากัน
อืม
พ่อจ่อยขึ้นนมก็พอไหวเนาะ
จังหวะเอาคือวางซั่นเนาะบัดเนาะ หนุ่มส่ำกันนั่นล่ะ
จึงค่อยเป็นหมู่กันได้ติ
อืมแม่น
โอ้ยซุมมาผูกเสี่ยวก็มีแต่ 60 กว่า
เป็นพิธีเปิดโชคเอาโชคเอาชัย
อืม
หัวว่าซั่นว่ามันนี่หยังก็หลด
พ่อเพิ่นเปิดดวงได้เนาะค่ะ
อืม แต่ว่าบ่เฒ่า
ครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ
ท่อนพ่อจ่อยเด้อครับเด้อพ่อจ่อยนี่หัวเราเหลือครึ่งเดียว
<laughs> ได้เปรียบอันนึงติ
เพราะ ได้เปรียบหนึ่งเราอ่อนผมดกปกไหล่ครับ
หำเอาอันนั้นไม่พอด้วย
เอากรรไกรมาดูลูกหละ
เอามีดที่ตู้
ได้ กำเข้าบัดนี้เอามีเอาอย่าเอามีดอิโต้เถอะไป อืม
ค่ะพ่อแม่พี่น้องอยากเปิดโชคเปิดดวงนำพ่อจ่อยกับติดต่อเพิ่นได้เนาะค่ะตอนนี้ทีมงานแอดมินกำลังเลี้ยง
โอ้กำแน่นปานนี้อยู่คักบัดนี้จริงๆคัก ครับ FC ครับพ่อไสวผู กเสี่ยวกับพ่อจ่อยนะครับเด้อ FC พ่อจ่อยผูกเอาเสี่ยวบ่ไหวนะครับเด้อ
คิวกันอยากผูกแขนนำพ่อจ่อยเอาโชคเอาหมานเนาะค่ะเนาะค่ะ
ผูกกันต้องผูกทั้งสองคนเลยครับ
ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องด้วยค่ะ
พ่อไสวก็สิผูกเอาพ่อจ่อยคือกันเนาะครับเป็นเสี่ยวกันไปนะครับ ถึงไม่เกิดวันเดียวปีเดียวกันก็ ตายได้เหมือนกันแม่นอีหลีบ่พ้นอีหลีนะ โอ้สาธุสาธุเฮ็ดได้แบนบ่บัดนี้กำไว้
แม่นนะกำไป
โอ้ย
ซัว ผู้ใดเป็นผู้อายุหลายก็บัด
ครับพ่อ เอาผม
เออ
แม่นนับแม่นนับ
ได้กระเป๋าไว้ก่อนครับมันสิเหี่ย
แม่นนับ
ค่ะ
ทำไหมครับ
แนวทางพ่อจ่อยเนาะค่ะเนาะ
อันนี้ผูกแขนนะครับเด้อ FC ครับ
เน้นมาหา6กับ72 56ล่าง72บนนะคะ มี14มี 45มี 57มี
คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ
แม่นเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
22 มี 72 102
ครับ
แต่ว่า
คือ 20
สำหรับศาสนาพุทธเฮาบ่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนี่
0 นี่เป็นเงิน แบ่งร้อยเนาะค่ะที่เพิ่น
100เต็ม100เลย
สองตัว
เป็นความเชื่อเต็ม100 เลย
สีแดงกับสีเขียวเพิ่นก็ได้ตีเป็นแบ่งเศร้ากับแบ่งร้อย
ครับ
เลขสามตัวเป็นหน้าลอตเตอรี่ท้ายลอตเตอรี่ก็ได้นะคะ 272 972ค่ะ
เป็นประเพณีมาตั้งแต่ สมัยโบราณโบราณ
ค่ะ ทางช่องเสนอไว้เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้นพอค่ะ พิจารณาก่อนสื่อเด้อค่ะ ทุกแนวทางมีความเสี่ยงค่ะมื้อนี้ไปเดินทางข่าวเอาโชคเอาหมานนำพ่อจ่อยค่ะ
เอ้า บ่ได้จมคาถาติพ่อจ่อย
กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ
จมอยู่ในใจนี่นะ
จมในใจติโอ้
ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง
เอามาแม่มาแม่บัดนี้
มา
เอาแม่ได้ละผู้ละเส้นแล้วนี่เฮา
โอ้ใครอยู่ครบพอดี
มันครบพอดี
ครับ
แสดงว่ามาถือพอดีเลย
เป็นการเปิดโชคเลยครับพ่อ
อันผูกแขนนี่มันเป็นจังไดพ่อ อันหมาย
เขียน
ค่ะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชม
เป็นความหมายของมันคือหยัง
FC แฟนคลับตั้งช่องนะคะพ่อแม่
มงคลที่เป็น
เป็นสิริมงคลเป็น
พี่ป้านาอาบ้านนะคะ
สิริมงคลเพราะว่าฝ่ายผูกแขน
สุขุสุคนเด้อค่ะมื้อนี้ค่ะ
คันซ้ำใดซ้ำหนึ่งว่าได้ผูกที่นี่
มาติดตามคุณพ่อจ่อยนะคะ
เป็นความเชื่อมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณ
คันเป็นลูกคันเป็นลูกเพิงลูกเทียนคันตกทุกข์ได้ยากมากค่อยผูก
สำหรับผู้บ่มีดวงดวงตกนะคะ บ่มีดวง
ยัง
อืม
โชคดวงลาภบ่
ค่อยได้ผูก
อื
ได้เลขจ้าเทียเพิ่น
อ๋อ
ม
ว่า
ซุ่มเอื้อนนี่สิบ่ได้ผูก
แอดมินก็ว่า
อืม
อ๋อพ่อ
คันบ่
อยู่ทางบ้านแล้วก็สนใจในเรื่อง
ก็มีลูกผึ้งลูกเทียน
ครับผม
นี้นะคะก็เลยสิมา
อ๋อ
อืม
เฮ็ดแบบซุ่มมีผีเขาเนี่ย
ถ่ายทอดแนวทาง วิธีการ
อ
นั่นเนี่ยนี่เนี่ยจังซี่
เปิด
ืม
นะ
พ่อแม่พี่น้องได้
ครับ
อ๋อ
รับชมรับฟังกันค่ะเข้ามาแล้วค่ะ
สิเฮ็ดอยู่ตลอดจังซี่นะ
อืมอืมครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง
พ่อแสดงว่าพ่อเป็นหมอธรรมเหรอครับ
ทำครับ
แจ้งเตือน
โอ้
โอ้เป็นธรรม
ให้ทางช่อง เตรียมเนาะค่ะ
ทุบสารถิ่มเลยผู้นี้
ทางช่องเสนอไว้เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้น
เออ อืม
ทุบสารถิ่ม
โปรดใช้วิจารณญาณ
อืม
ทุบสารถิ่มซุ่มสัมภเวสีเฮ็ดให้คนที่เก็บ
ในการรับชมค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไปฟังคุณพ่อ
อ๋อ
เป็นอะไร
เพิ่นเว้าให้ฟัง
รอด
อ๋อ
ที่สร้างขึ้นแล้วที่บ่มีความสุข มีแต่พังละลาย
ครับ
อืม
คันเฮาสร้างขึ้นแล้วคันเฮามีความสุขบ่เป็นหยัง
อืม
คันเฮาสร้างขึ้นแล้วเก็บออดๆแดดๆเงินค้ำเฮาพังโพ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 
อืมอืม
คือบ่ดี
อืม
คือเฮานับถือคันเขาดีนำเฮาเฮาก็ดีนำเขา
เออ
คันเขาบ่ดีแล้วก็คือจัง
อืม ครับ
อ๋อ
เฮาลบ
อ๋ออ๋อ
จะ สำหรับคนที่ไปเปิดภูมินี้คือว่าจุดธูป36ดอกกลางแจ้งเหรอครับพ่อ
กลางแจ้งปิ้นหนาวทั้ง
อันนี้เปิดภูมินี่ภูมิเจ้าที่บ่คือเทพภูมิเทวดา36 ดอก
เทพ เบิดทุแนว
เบิดทุกแนวเลย36ดอกนี่
36ดอกเบิดทุแนว
อ่า อืม การเปิดภูมิ
เทพนี่คือเก้าดอก
เทพเก้าดอก
9 ดอกครับ
ภูมิ
พุ่มบ้านพุ่มตะปูบ้านนี่ดอกเดียว
โอ้ภูมิตะปูบานบอกดอกเดียว
เฮาจุดทีละอัน
อืม
อืม
เฮาต้องเปิดพุ่มเฮาต้องบอกคนว่าปู่เอ้ยแต่บ่เคยเปิดพุ่มจักเที่ย
อืม
ลูกหลานเขาเปิดพุ่มลูกหลานบ่รู้จักลูกหลานเฮาต้องรู้จักลูกหลานอยาก
อืม
เดี๋ยวนี้ลูกหลานทุกข์หลายเฮาอยากได้หยังคือบอก
อืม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 
ภูมิ บอกภูมิเฮา
อืมอืม
ครับ
เขาสิมาซอยเฮาคันเขามีเลขเขาสิมาบอก
อืม อืม
เขาสิมาเข้าความฝันเฮา
อืม
คันซื้อเลขจังซี่เขาก็สิจูงเฮาไป
อ๋อ
ครับผม
สิถืกหลายพร้อม
ครับ
คันผู้ใดเฮ็ดตัวนี้
อืม
น้อยนักน้อยนะ
ครับ
หนึ่งกับห้องส้วม
ครับอันนี้คือเป็น พิธีเปิดภูมิของ พ่อจ่อยเนาะครับเนาะพ่อจ่อย ถึงมามื้อนี้ได้ฮอดเสี่ยวพร้อมครับ เกิดพร้อมกัน เกิดเดือนเดียวกันต่างหากครับ FC ครับ แต่คนละมื้อนะครับเนาะ ได้เป็นเสี่ยวกับพ่อจ่อยนี่โอ้ดีขนาดครับ FC ครับ มาฮอดมาถึงคนเกิดรุ่นเดียวกัน ปีเดียวกันเนาะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นสิไปทาง ถ้ำหลายกว่าพ่อไสวสิไปทางสายกลางนะครับเนาะ <laughs> ไปทางสายกลางครับบ่ ฝักใฝ่ทางใดนะครับ เดินสายกลางไปเรื่อยๆครับเอา FC ครับกับผู้ใดขั้นอยากอันนั่นมาหาพ่อจ่อยก็โทรมาหาพ่อจ่อยเลยครับเด้อตามเบอร์โทรเบอร์โทรตัวใดล่ะฮึ ครับ FC ครับก็นี่แหละนะครับ ตัวเลขสำหรับ ปู่ชีปะขาวมาบอก นะครับเนาะ FC ครับ ปู่ชีปะขาวมาบอกพ่อจ่อย 272 2 972นะครับเด้อ ฟันธงตัวนี้เพิ่นว่านะครับ ส่วนอีก2-3มื้อเฮาสิมาตามอีกทีหนึงคือเป็น เลข2ตัวเพิ่นสิตัดออกให้เลข2ตัวมีอยู่3หางเพิ่นสิตัดออกให้อาจสิเหลืออยู่หางเดียวครับ72นี่เพิ่นก็ มักหลายเพิ่นว่า ซื้อเลขซื้อมันเป็นแนวซั่นขึ้นต้นไม้ก็ลงมาเป็นแนวคันบ่ลงกันนั่งทรงมงเทิงต้นไม้นั่นอดเข้าตายโลดว่าซั่นเนาะครับเพิ่นว่าเนาะครับ FC 14กับ15นะครับเนาะ14 15อันนี้เป็นที่แรกเพิ่นตัวรองเพิ่นได้ครับบัดนี้เพิ่นว่า72บน56ล่างเนาะครับเนาะ ก็ให้ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเพื่อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลาง ส่วน อยาก โทรมาหาพ่อจ่อยนะครับเนาะ082 018 9185ครับ FC ครับ ปรึกษาเรื่องเปิดภูมิเปิดหยังที่บ้านได้นะครับเด้อ FC ครับเอาสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้เพียงส่ำนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ